สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ออนไลน์คลาสชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งพบกับคุณครูออนในรายวิชาการงานอาชีพหน่วยการเรียนรู้ที่สองเรื่องพืชใกล้ตัววันนี้เรามาเรียนกันเรื่อง การรดน้ำต้นไม้ตอนที่สามนะคะ ก่อนอื่นเราก็มาทำแบบทดสอบกันก่อนนะคะรายการที่ทำ หนึ่งต่อปลายสายยางข้างหนึ่งเข้ากับก๊อกน้ำ เด็กๆทำได้ไหมคะ ไม่ได้ ข้อสองเปิดก๊อกน้ำแล้วลากสายยางไปที่แปลงปลูกต้นไม้ทำได้ สาม ใช้สายยางรดน้ำต้นไม้ได้ ข้อที่สี่ ปิดก๊อกน้ำเมื่อรดน้ำต้นไม้เสร็จแล้วเด็กทำได้นะคะ ห้า ม้วนสายยางแล้วเก็บ เข้าที่ได้ไป วิธีการรดน้ำด้วยสายยางมีวิธีการอย่างไร รดน้ำต้นไม้ด้วยสายยาง มีวิธีการปฏิบัติดังนี้ ขั้นตอนที่หนึ่งต่อปลายสายยางข้างหนึ่งเข้ากับก๊อกน้ำขั้นตอนที่สอง เปิดก๊อกน้ำแล้วลากสายยางไปที่กระถางหรือแปลงปลูก ต้นไม้ขั้นที่สาม จับปลายสายยางรดน้ำต้นไม้ให้ห่างจากต้นไม้พอสมควร เมื่อรดน้ำต้นไม้เสร็จแล้วปิดก๊อกน้ำ ขั้นที่สี่ ม้วนสายยาง นำไปเก็บเข้าที่เรียบร้อยแล้วล้างมือให้สะอาดมีสี่ขั้นตอนเด็กๆจำได้ไหมคะบูรณาการอาเซียน นะคะประเทศเมียนมานะคะหรือประเทศพม่าเพื่อนบ้านอาเซียนของเรา มีสวนผักลอย น้ำในทะเลสาบอินเล ซึ่งสวนผักลอยน้ำนี้ ไม่จำเป็นต้องรดน้ำนะคะเพราะมันลอยลอยอยู่ นะคะ ลอยอยู่บนทะเลสาบนะคะ แต่ประเทศไทยไม่ค่อยนิยมกิจกรรม คำชี้แจงให้เติมหมายเลขหนึ่ง สอง สามนะคะเรียงลำดับขั้นตอน การรดน้ำต้นไม้นะคะมาดูกันนะคะขั้นตอนที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ขั้นตอนที่หนึ่ง ภาพไหนเอ่ยภาพที่หนึ่งคือต่อก๊อกน้ำขั้นตอนที่สองเปิดวาล์วก๊อกน้ำขั้นตอนที่สาม รดน้ำต้นไม้และขั้นตอนที่สี่เก็บสายยางนะคะเด็กๆถูกกันไหมคะ ยาก ไม่ยากเลยใช่ไหมคะง่ายนิดเดียวคุณครูคิดว่านักเรียนน่าจะถูกกันหมดแล้ว แต่เราต้องทำแบบฝึกหัด นะคะต่อไป คำถามทบทวนความรู้ต้นไม้ที่แข็งแรง หรือต้นไม้ที่มีจำนวนมากทั้งแปลงเนี่ย ปลูกเป็นแปลงๆจำนวนมากนะคะ เราใช้เครื่องมืออะไร คำตอบก็คือ สายยางนั่นเองนะคะจะทำให้เรารดน้ำได้จำนวนมากๆ ต่อไป สรุปความรู้การรดน้ำต้นไม้ด้วยสายยางนะคะเหมาะสำหรับรดน้ำต้นไม้ในแปลงหรือต้นไม้ที่มีลำต้นแข็งแรงเช่นต้นมะม่วงนะคะต้นไผ่นะคะดอกเข็มนะคะหรือ ผักนะคะที่ปลูกในแปลงเป็นจำนวนปริมาณมากๆโดยจับปลายสายยางรดน้ำต้นไม้ให้ห่างจากต้นไม้พอสมควร นะคะ การรดน้ำด้วยสายยางก็ทำแค่ในบ้านนะคะแต่เท่าบางเดี๋ยวนี้ เขาจะนิยมใช้สปริงเกอร์นะคะ ก็จะสะดวกกว่าคุณครูให้เด็กๆทำกิจกรรมในหน้าห้าสิบสองและหน้าห้าสิบสามนะคะ หน้าห้าสิบสองเป็นการเรียงลำดับขั้นตอนการรดน้ำต้นไม้ด้วยสายยาง นะคะมีสี่ขั้นตอนนะคะนักเรียนใส่หมายเลขลงไปขั้นตอนที่หนึ่ง นะคะ หนึ่ง สอง สามและสี่นะคะ เหมือนกับกิจกรรมที่เราทำมาแล้วนะคะต่อไปขั้น กิจกรรมที่สิบแปดอยู่ในหน้าห้าสิบสามนะคะให้นักเรียน เลือก ใช้ นะคะเลือกใช้อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะมีบัวรดน้ำถังน้ำหรือสายยางนะคะ แล้วสรุปลงมาเป็นแผนที่ความคิดนะคะ ยกตัวอย่างเช่นการรดน้ำต้นไม้นะคะ เด็กๆใช้ เครื่องมือที่ใช้นะคะเราก็มาดู นะคะ ข้อมูลอยู่ในหน้า สี่ สิบแปดนะคะหน้าสี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบอันนี้เป็นการรดต้นไม้ สามเครื่องมือในนี้นะคะ เครื่องมือที่ใช้เราใช้ยกตัวอย่างเช่นใช้บัวรดน้ำนะคะวิธีการรดน้ำเรามาดูขั้นตอนที่สามนะคะ ขั้นตอนที่สามใช้มือที่จะ ใช้มือที่ถนัดจับหูหิ้วบัวรดน้ำ ยกให้สูงกว่า ต้นไม้เล็กน้อย เอียงบัวรดน้ำไปที่ต้นไม้นะคะนี่คือวิธีการรดน้ำต้นไม้ เขียนย่อได้นะคะ ปัญหาที่พบนะคะ มีไหม ถ้าไม่มีปล่อยว่างนะคะ ผลงานที่ได้คือต้นไม้เจริญเติบโตนะคะ หรือนักเรียนอาจจะใช้วิธีการรดน้ำด้วยถังน้ำนะคะ เราก็จะเขียนเครื่องมือที่ใช้ก็คือขันน้ำหรือถังน้ำนะคะ ถังน้ำเราก็ต้อง ใช้ ถ้าเราเขียนว่าถังน้ำนะคะ เราก็มาดูขั้นตอนที่สามซึ่งอยู่ในหน้าห้าสิบนะคะ ใช้ใช้ขันน้ำตักน้ำแล้วใช้มือวักน้ำรดต้นไม้ ปัญหาที่พบมีไหมคะ ไม่มี เราก็ปล่อยว่างนะคะ งานที่ได้ก็คือต้นไม้ สดชื่นเจริญเติบโตเขียนไป นะคะ หรือ บางคนอาจจะ เลือกเครื่องมือนะคะ คือเครื่องมือที่ใช้เป็นสายยาง เราก็มาดูในหน้าห้าสิบเอ็ดขั้นตอนที่สามนะคะ วิธีการรดน้ำขั้นตอนที่สามคือจับปลายสายยางรดน้ำต้นไม้ ให้ห่างจากต้นไม้พอควร เมื่อรดน้ำเสร็จแล้วปิดก๊อกน้ำนะคะ ปัญหาที่พบมีไหมคะ มี มีก็คือ ม้วนสายยางนะคะ เด็กๆยกไหวไหม ถ้าไหวก็เขียนว่าถ้านักเรียน ยกไหวนักเรียนไม่ต้องเขียนลงไป แต่ถ้านักเรียนยกไม่ไหวนักเรียนเขียนว่า ม้วนสายยางยาก หรือว่าม้วนสายยางเองไม่ได้นะมันหนัก การแก้ไขก็คืออาจจะ ให้คุณพ่อหรือคุณแม่ช่วยม้วนสายยางเก็บให้ นะ ผลงานที่ได้คือต้นไม้ เจริญเติบโต นะคะหวังว่าเด็กๆคงทำได้ นะคะ แล้วงานชิ้นนี้ก็เป็นงานชิ้นสุดท้ายนะคะ แล้วเรา เจอกันเดือนพฤศจิกายนนะคะ เปิดเรียนนะคะ งานชิ้นนี้คืองานชิ้นสุดท้าย ดูแลสุขภาพตัวเองดีๆนะคะ แล้วเราเปิดมาคุณครูจะมาทบทวนเนื้อหาให้นะคะ วันนี้คุณครูออนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย